อืม ว้าวว้าวว้าว น่าทานมากเลยค่ะ ไก่ต้มน้ำปลา น้ำซอสอืมยั่วๆมาก จานนี้นะคะงบห้าสิบบาทค่ะ ก้อยชวนทำกินไปทำกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก้อยชวนเพื่อนๆทำกินนะคะ ก็วันหยุดนะคะอยู่บ้านนะคะก็อยากทานไก่ต้มน้ำปลานะคะ ก็ซื้อน่องติดสะโพกมาสองชิ้นนะคะก็ในราคาสี่สิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆเครื่องปรุงแล้วก็มีอยู่แล้วนะคะในครัวเรือนนะคะก็ถ้าเราอยากกินอะไรนะคะความหิวของเราจะต้องได้รับการบำบัดนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นไปบำบัดความหิวกันค่ะ ก็จะมีนะคะวัตถุดิบหลักนะคะน่องติดสะโพกนะคะสองชิ้นนะคะ น้ำมันหอย ซอสปรุงรส น้ำปลา แล้วก็ตัวกระเทียมนะคะดับคาวนะคะ ส่วนผสมของ น้ำจิ้มนะคะก็จะมี กระเทียมมะนาวพริกสดนะคะก็เหมือนเดิมค่ะพริกสดนะคะพริกสดเขียวนะคะปลูกเองนะคะมะนาวก็ปลูกเองนะคะนี่เก็บไว้จนเหลืองแล้วนะคะก็น้ำดีค่ะ แล้วก็ น้ำปลานะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะอันนี้คือส่วนผสมของน้ำจิ้มนะคะ ก็ขั้นตอนแรกเราจะไปต้มไก่กันนะคะ ไปจ้า ก็เดี๋ยวจะเรา ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ไก่นะคะ เราจะใส่ น้ำสาดนะคะเพื่อนๆจม จมไก่นะคะ น้ำปลา น้ำปลาเทนะคะเพื่อนๆ ซอสปรุงรส น้ำมันหอย ก็น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บนี่จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะส่วนหนึ่ง ใช้สำหรับต้มไก่ส่วนหนึ่งก็ใช้สำหรับทำน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยว เราจะมา คนไก่ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อว่าไก่จะติดก้นหม้อนะคะ บางคนจะใช้ตะไคร้รองใต้ก้นหม้อนะคะแต่ว่า รีบกินค่ะหาตะไคร้ไม่ทันนะคะก็ก้อยบอกเลยนะคะว่าก้อยจะเน้น ทำง่ายนะคะทำง่ายแต่ว่าอร่อยนะคะก็สูตรจะเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะแค่ขาดตะไคร้นะคะ ไม่ดราม่ากันนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายอยู่ง่ายกินง่ายค่ะ ระหว่างรอไก่นะคะแล้วก็ ทำน้ำจิ้มกันตามนะคะ ใส่กระเทียม ใส่พริกสดเลยค่ะ เผ็ดๆแซ่บๆเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลปี๊บไปเลย น้ำปลา ตอนนี้น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะก็รอไก่นะคะนั่งนั่งนอนนอนรอไก่ได้เลยจ้านี่ ไก่เรากำลังโมโหเลยนะคะเพื่อนๆ เราต้อง คนไก่ด้วยนะคะไม่ให้มันติด ก้นหม้อนะคะ ลืมบอกไปนะคะเพื่อนๆเราต้องใส่ซีอิ๊วดำนะคะเพื่อเพิ่มสีสันให้กับ ไก่ต้มน้ำปลาด้วยนะคะ ก็น้ำงวดแล้วนะคะเพื่อนๆก็เราต้มมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ หน้าตา สีสัน น่ารับประทานมากค่ะ เดี๋ยวเราจัดจานพร้อมทานกันเลยนะคะ หิวมากเลย จัดใส่จาน ราด น้ำซอสโอ้ย ฟินค่ะเพื่อนๆเหมือนเจ้าใจรอไม่ไหวนะคะ น่าทานมากค่ะ อืม ยิ่งมองยิ่งหลง ยิ่งอยากกินโอ้ย อิ่มอร่อยเลิศค่ะเมนูนี้ งบแค่ห้าสิบบาท น้ำจิ้มก็เด็ด ไก่ก็น่าทานมากค่ะ เมนูนี้นะคะเพื่อนๆร้อยเต็มร้อยไม่หักเลยค่ะ ลองทำทานกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ กดติดตามก้อยด้วยนะคะ ก้อยจะชวนทำกินในราคาประหยัดสุดคุ้มค่ะ อร่อยด้วย อิ่มด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกันด้วยจ้า